ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง 3 รัฐครับ เริ่มกันที่รัสเซียเนาะ รัสเซียประจำวันพฤหัสที่ 13 พฤษภาคมนะครับ รัสเซีย เด่น 2 ตัวเด้งตั้งแต่วันศุกร์นะครับเป็นไง วันศุกร์ 4 2 เด้งบนล่าง วันจันทร์ 8 9 เด้งบนล่าง วันอังคารแตก 2 7 เด้งบนล่าง เมื่อวานนี้ เจาะ 48 28 ไอ้ 24 เด้งบนล่าง มันเริ่ม ผมว่ามันเริ่มน่ากลัวแล้ว มันคงไม่เดินดีไปมากไปกว่านี้ผมว่านะ วันนี้ในวันที่ 4 เป็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเลขผมว่านะครับ หลังจากที่สังเกตหุ้นเช้าเลย ใครตามรัสเซียก็ไม่ต้องอัดนะครับ เล่นธรรมดา โอเคครับ รัสเซียประจำวันที่ 13 เนาะ รัสเซียเด่นวันนี้เด่นอะไรวะ 78 ครับ ชอบ 8 มากก็ 7 เล็กน้อยนะครับ 28 38 98 27 37 87 ครับ 100 ใส่ 7 ครับ เนาะ มีคู่แถมครับ 8832 ถ้าไม่ชอบแถมก็ไม่ต้องเอานะ <laughs> ผมชอบแถม ไอ้คู่ที่จับนี่อาจจะมีเด้งบนล่างบ้างนะ แต่ผมไม่ได้จับพิกัดนะครับ ผมจับตามเด่นนะ ผมจับตามเด่น แต่เน้นไปที่ 8 นะครับ สำหรับเลือกใครไม่ชอบก็เล่นไป 7 ก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบ 8 มากกว่า 7 เล็กน้อย เนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับรัสเซียเนาะ แล้วเรามาลุ้นกันตอน เกือบ 5 ทุ่มอะ แต่ผมคงไม่ลุ้นเลยผมหลับก่อน มันเป็นอัตโนมัติครับ หลับประมาณไม่เกิน 4 ทุ่มหลับนะ แล้วก็ตาโตอีกทีประมาณเที่ยงคืนนะ <laughs> มันลุ้นผลไง ลุ้นผลงานให้ตัวเองวาง ถ้าเข้าหน่อยก็หลับเลยตา ถ้าแตกก็อาจจะตาโตเล็กน้อย แต่ถ้ามีคนแขวะบางคนด่ามโนนี่ตาโตเลย <laughs> โอเคครับ รัสเซียประมาณนี้นะเจอกันอังกฤษและเยอรมันครับ